สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับหมอหวานอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้หมอก็จะมาชวนคุยในเรื่องของการควบคุมอาหารในภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่มีภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์หมอก็แนะนำให้มาฟังคลิปนี้กันนะคะ ค่ะสำหรับภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ สิ่งที่จำเป็นที่หมอจะแนะนำคนไข้ทุกๆคนของหมอเสมอนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารในหมวดของคาร์โบไฮเดรตนะคะ หมวดของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ถ้ารู้จักกันง่ายๆนะคะ ก็คือหมวดหมู่ของข้าวแป้งนั่นเองค่ะ ข้าวแป้งนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ควรจะ งดทานนะคะ ข้าวแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนต่างๆนะคะ ก็คือข้าวสีขาว ขนมปังสีขาว รวมถึงเบเกอรี่ต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือในกลุ่มหมวดของน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทุกชนิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของหวานหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆเนี่ย ถ้างดได้หมอก็แนะนำให้งดนะคะ จากนั้นเปลี่ยนชนิดของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ให้เป็นเชิงซ้อนมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากทานข้าวขาวนะคะ มาเป็นทานข้าวที่มีเปลือก อย่างเช่น ข้าวกล้อง ข้าวสีนิลนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นต้นนะคะ ถ้าจะทานขนมปัง หมอก็แนะนำให้ทานเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ ส่วน น้ำจิ้มต่างๆนะคะ แยม หรืออะไรต่างๆนะคะ ที่มีรสหวานนะคะ หมอก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นทานขนมปัง ทาด้วยอะโวคาโดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ นอกจากเปลี่ยนชนิดของคาร์โบไฮเดรตแล้วนะคะ อีกอย่างที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ก็คือการจัดสรรปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะคะ ให้ได้ตามเป้าต่อมื้อนะคะ แล้วก็ไม่มากจนเกินไป หมอจะแนะนำให้แบ่งคาร์โบไฮเดรตเป็นจำนวนคาร์บนะคะ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังถัดไปนะคะว่า1คาร์บเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ ขอเล่าก่อนว่าในแต่ละมื้อนะคะ ของคนไข้เบาหวานเนี่ย เราจะต้องแบ่งเป็นทั้งหมด 3 มื้อหลักและ 3 มื้อย่อยนะคะ 3 มื้อหลักก็คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็นที่เราทานอยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ส่วน 3 มื้อย่อยก็คือมื้อที่เป็นมื้อคั่นนะคะ ก็คือเป็นมื้อสายแล้วก็มื้อบ่ายนะคะ แล้วก็มื้อก่อนนอนเนาะ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้น้ำตาลระหว่างวันนะคะ มีช่วงต่ำเกินไปในช่วงที่เราหลับนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยมีภาวะเลือดเป็นกรดนะคะ ได้ง่าย ซึ่งอันตรายกับน้องด้วยนะคะ ในแต่ละมื้อนะคะ เราควรจะแบ่งปริมาณคาร์บดังนี้นะคะ มื้อเช้าเนี่ยเราควรจะให้อยู่ ในช่วง 15-30 กรัมนะคะ มื้อกลางวัน อยู่ที่ 45 กรัมนะคะ และมื้อเย็นก็อยู่ในช่วง 45 กรัมเช่นกัน ส่วนมื้อว่างและมื้อก่อนนอนนะคะ หมอแนะนำให้อยู่ในช่วงแค่ 15 กรัมนะคะ อันนี้คุณแม่จดไว้ก่อนนะคะ มื้อเช้า 15-30 กรัม มื้อกลางวันและมื้อเย็น 45 กรัม มื้อว่างและก่อนนอน 15 กรัมนะคะ ในแต่ละกรัมนะคะ ก็จะแทนด้วยคาร์โบไฮเดรตนะคะ 1 คาร์บ เพราะ 1 คาร์บเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 18 กรัมนะคะ ทีนี้ คุณแม่ก็สามารถหานะคะ ข้อมูลในเรื่องคาร์บของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยได้จาก Google ได้เลยนะคะ หมอจะยกตัวอย่างนะคะ ปริมาณของอาหาร 1 คาร์บให้ฟังดังนี้นะคะ ถ้า1 คาร์บนะคะ ถ้าเป็นข้าวสวยนะคะ ก็จะเทียบเท่าข้าว 1 ทัพพีนะคะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะคะ ก็อาจจะเป็น ข้าวเหนียวแค่ครึ่งทัพพีเป็นต้นนะคะ ถ้าเป็นข้าวต้มนะคะ ก็จะประมาณ 2 ทัพพีนะคะ โจ๊กก็เช่นกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 ทัพพีนะคะ ถ้าใครอยากกินอุด้งนะคะ หรือเส้นบะหมี่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ทัพพีค่ะ มักกะโรนีก็ 1 ทัพพีเหมือนกันนะคะ ฟักทองสุกก็จะ 1 ทัพพีเช่นกันนะคะ หรือจะเป็นข้าวโพดสุกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณครึ่งฝักนะคะ ข้อมูลพวกนี้สามารถหาได้นะคะใน Google นะคะคุณแม่เนี่ยสามารถเซิร์ชคำว่าปริมาณ อาหารนะคะ ปริมาณคาร์โบไฮเดรต ในปริมาณ 1 คาร์บ จะประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ส่วนผลไม้นะคะ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ได้ 1 ผลนะคะ ถ้ากล้วยหอมเนี่ยได้แค่ครึ่งผลนะคะ ชมพู่ได้ประมาณ 3 ผลกลางนะคะ แตงโมเนี่ยได้ประมาณ 8 ชิ้นนะคะ ในปริมาณ 1 คาร์บนะคะ จะสังเกตเห็นว่านะคะ ถ้าเป็นขนมถ้าเป็นผลไม้เนี่ย ปริมาณคาร์บนะคะ 1 คาร์บเนี่ยจะได้ปริมาณผลไม้เนี่ยแตกต่างกันนะคะ ก็เพราะว่าในผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำตาลเนี่ยแตกต่างกันสำหรับหมอนะคะ หมอไม่แนะนำให้คุณแม่เนี่ยทานผลไม้รสหวานจัดนะคะ ผลไม้ที่หมอแนะนำนะคะ ก็จะมี ฝรั่งนะคะ ชมพู่นะคะ แตงโมนะคะ สาลี่นะคะ ประมาณนี้นะคะได้เนาะ ไม่แนะนำให้ทานพวกกล้วย ขนุน เงาะ ลำไย ทุเรียน น้อยหน่า จำพวกนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมอก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ และในคลิปหน้านะคะ หมอก็จะมาเล่านะคะ ถึงอาหารที่คนตั้งครรภ์นะคะ ไม่ควรทานนะคะ และปริมาณน้ำตาลนะคะ ที่ควรควบคุมให้ได้เหมาะสมนะคะ ในหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่มีภาวะเบาหวานนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนนะคะ จะติดตามชมนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ